ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่จันทบุรีนะครับ เป็นอาคารหลังหนึ่งของคุณอาทิตย์นันนะฮะกับลูกชาย หินขุกขานี้ไม่เอา <laughs> เอาออกนะฮะคือขุกขาโอขานี่ไม่ดีอุปสรรคปัญหา บ้านนี้ดีแต่ปัญหาเกิด ต้องคอยแก้ตลอดดีไม่พอ ไม่มีใครเหนือกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ประจันหน้าพวกเราแพ้ตลอด พื้นกระเบื้องไม่ให้ทำแตกๆขาวๆเอาแค่กระเบื้องแตกๆขาวๆมาปะงั้นไม่ดี
ครับ
ยังพอได้อยู่แต่ไม่ดีพอ
เก็บแบบ
ไม่มีแสงเลย
ครับ
ไม่มีหน้าต่างเลยก็คือห้องเก็บของพยายามเปิดหน้าต่างให้เขาหน่อย
<laughs> ได้
เนี่ยเห็นไหมสูงกว่าพื้นทางเดินงี้ดี แต่ห้องนี้มืด
อ๋อ
<laughs> หัวเตียงไปทางไหน
อ๋ออันนี้เป็นเป็นที่
ตั้งเล่นสำหรับลูกหลาน
นั่งเล่น
แล้วเตียงอ่ะ
นั่งคุยกันอะ
นอนที่ไหน
น้องห้องนู้นฮะห้องนี้
นอนห้องนี้
ทางนู้น
ห้องไหน
ห้องห้องห้องอีกห้อง
ห้องนี้เตียงนี้ก็นอนได้หัวทิศนี้
อ๋อนี่ที่นี่ได้ใช่ไหม
ได้เอานาฬิกาออกไปไว้ด้านข้าง นี่ลูกใคร
ปู่ค่ะ
ยังอยู่ไหม
พ่อเสียแล้ว
เก็บ
เก็บ
เข้าเกะ
อืม
เก็บเข้าแกะเลยใช่ไหมคะอันนี้ก็เก็บเข้าแกะเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ บุคคลที่เสียชีวิตเก็บเข้าเกะให้หมด
อืม
เวลาเก็บเข้าเกะรู้สึกโปร่งขึ้น
ครับ
ยังไงนะคะ
รู้สึกโปร่งขึ้น ไม่ดีครับ ทิศทางที่อัปมงคล แต่ก็ยังพอได้บ้างแต่ไม่ดีเท่าทิศนี้ ย้ายหัวเตียงนะครับ
ครับ
ย้ายหัวเตียงมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ครับอืม
ฝั่งนี้ไม่ดีครับ ฝั่งนี้เหนื่อยน้อยกว่าเยอะ ผมน้ำมนต์ก่อนแล้วค่อยตั้ง
ครับ
อันนี้อยู่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรก็แค่หันเตียงนอน
หันหัวเตียงก็พอ เข้าใจนะอืมทุบทั้งหลังเหรอ
ครับ ครับ
อุ้ย
ก็เคยบอกเขาจะขอทุบตั้งหลายรอบแล้ว
บอกใคร
หนูไม่ให้หนูไม่ให้เขาทุบเพราะว่ามันเป็นที่ทำกินของหนูเจริญขึ้นมาตรงนี้
อย่า อย่าทุบเลยเจริญเจริญขึ้นมาตรงนี้อย่าทุบดีกว่านะครับแล้วปรับปรุงใหม่
ครับครับ ครับครับ
ทุบไม่ทุบ
อืม
เพียงแต่แก้ข้างหน้าให้ดีกันแล้วกัน
ครับ
อย่าให้ประจันหน้ากับศาล
ครับ
จำไว้นะหน้าศาลต้องมีอะไรบังหน้าบ้านอย่าให้ปูด้วยหินก้อนหินไม่เอาตรงประตู ปัญหาทั้งสิ้น
เอาออกหมดเลยใช่ไหมจ๊ะ
ต้องให้เรียบเรียบเป็นสายน้ำใช่ครับโดยเฉพาะตรงหน้าประตู
เลาะให้หมดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะทุบเอาแมคโครมาเลยครับตรงนี้
เฮ้ยเย็นเย็นเขาให้ทำนมเรารวยเพราะบ้านนี้อย่าลื้อ
หนูไม่รื้อหนูทะเลาะกันนะที่ไม่รื้อ
ห้ามลื้อ
ผมอยากจะเลาะใหม่ทำใหม่
ไม่ได้ ตรงนี้เสียงสิทธิ์ดีอยู่แล้วเจ้าที่อะไรก็ดีนะครับ เขาให้เรารวยเราก็อย่าทำลายท่าน
ครับอ๋อ
ต้องให้เกียรติ รื้อทิ้งสร้างใหม่จะไม่ไม่ดีเท่าเก่านะครับ จุดไหนทำให้เราเจริญขึ้นมาจุดนั้นต้องรักษาไว้ให้ดี ไม่รื้อสร้างใหม่ไม่ได้
ครับ
ตรงนี้ดีอยู่แล้ว
ครับครับ
เพิ่มเติมได้ใช่ไหมคะ
นะครับ ได้ตกแต่งภายในได้สีฟ้าอ่อนๆบังเกตเนี่ยไอ้สีเทามืดๆวัยเหมือนวัยรุ่นชอบอะลำขาวอะเปลี่ยนเสียไม่เอา ทำมาหากินต้องสว่างตลอด
สีฟ้าฟ้า
หน้าบ้านผ้าม่านสีฟ้าเลย
อืม
ที่นี่คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นี่ออกเฉียงใต้ทิศมงคลแต่เชียร์ผมของคุณไม่ดี เจอทั้งห้องน้ำเจอทั้งศาลพระ พระพิฆเนศเจอทั้งภูเขาทั้งหินขรุขระอยู่หน้าประตูคุณทั้งหมดตรงนี้แอลมันร้อนน่ะ เผาหัวร้อนยิ่งปัญหาเยอะยิ่งร้อนเข้าไปอีก
ค่ะ
ต้องต้องใช้ไฟเย็น
อืม
อย่าเอาไฟร้อน
น้องอาร์ตเอาออกเลยเนาะ
เข้าใจนะถึงจะดี
ค่ะ อาจารย์แล้วดูไว้ที่เดิมตรงกลางนี้ได้ไหมคะ
ได้ได้ไว้บนโต๊ะนี้เลย
เรียงแถบเลย
บ้านนี้อะไรดีหมด
ฮะ
ทิศนี้อะไรดีหมดธงชาติอย่าบังบังหน้าประตูนะ
ครับ
ธงชาติ
ขึ้นข้างบนเลย
ธงชาติ
ขึ้นข้างบนเลย เข้าใจนะ
ครับครับ
<laughs> ขวางทางประตูอีกต่างหาก <laughs> แก้ไหม
แล้วเรื่องวางน้ำ
จะรวยมากกว่านี้
ค่ะ
ปัญหามากกว่านี้
ค่ะค่ะ
แล้วเรื่องน้ำพงน้ำพุอะไรต่างๆแบบเนี้ยครับ
ตรงไหนครับ
มันจะมีน้ำพุแล้วตรงนี้จะมีบ่อที่เคยทำ
บ่อน้ำพุเก่า
ฝั่งนี้ไม่เป็นไรแต่ฝั่งนี้อย่าให้มี
แต่ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ
<laughs> เสีย
นี่ในห้องน้ำ
ย้ายประจันหน้าประตูห้องน้ำก็แล้วกัน
ห้องน้ำผมจะหลบมุมเข้าไปห้องน้ำแขก
ครับ
อันนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แต่ประตูห้องน้ำก็ไม่ควรไปประตูหน้าบ้าน รั้วบ้านนะประตูเข้ามาเจอประตูห้องน้ำไม่ดีโอ้ยตรงพอดีเลย
เต็ม
<laughs> อันนี้เอาออกนี่ไง
อืม
ตรงกับประตูหน้าบ้านพอดีเลยทางทางรถเข้านะครับไม่ดีนะครับ
อืม
ฉะนั้นตรงนี้ เอาออกได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้
ปิดตรงนี้
เดินเดินอ้อมนิดหนึ่ง
หาอะไรบังหน่อย
ได้
แล้วก็เดินอ้อม
ทำพ่อทำระแนงขึ้นไป
อืม
นะนั่นแก็มีต้นไม้ท่านนั้นต้องทึบหนึ่งดีกว่า
ทึบดีกว่าเหรอ
จันก่อก่อฝั่งนี้เลยได้ไหม
เพราะนั่น ได้ได้ได้
ก่อฝั่งนี้เลยเดินอ้อมดีกว่า
ได้ได้
เนาะง่ายกว่า
ตรงนี้ก็ได้
เนี่ยสันเนี่ย
อืมอืมตรงนี้ก็ได้เดินอ้อมเอา
เดินอ้อมเอาแล้วก็เอาต้นไม้นี่ออก
อาจารย์ปิดด้วยไม้ได้ไหม
อืม
ไม่ใช่เอา
ไม่ทึบแรงไม่ที่ทึบหน่อย
ไม้ทึบไง
อืม
ก็ไม้ทึบไงพ่อใช้ไม้เป็นแบบระบบเฟอร์นิเจอร์อาจารย์
ได้
มันบวม
ไม้ทึบใช้ไม้
เพราะก็ต้องเหล็กอ่ะ
วีว่าบอร์ด
วีว่าบอกแล้วเป็นไม้พ่อให้มัน
อืมอืม
อืมบังหน้าห้องน้ำ
สวยงามสวยงามเลยบังหน้าห้องน้ำให้สวยงามอ๋อ
โอเคครับ
เนี่ยแชร์ภูมิคุณไม่ดีบ้านดีตรงนี้เสียตรงนี้หนัก
อืม อืม
หินก็หนัก
อืม
ต้นไม้นี่เอาออกด้วยเหรออาจารย์
เป็นที่นั่ง
เอาออก
บัง
บัง
เป็นที่นั่งปูนเปลือยมีปลูกต้นไม้บังศาล
อ้าว
บังศาลอย่างเดียว
รักษาอย่างเดียว
อาจารย์ยังไงนะอาจารย์ให้สาร
บัง ปลูกต้นไม้บังศาลตรงนี้ไว้อย่าประจันหน้าศาล
อ๋อ ปลูกต้นไม้ให้บังตรงนี้แต่ตรงนี้เอางูออกเหรอไม่ออกได้ไหม
อืม มัน
ออกได้
ออกได้ออก
ออกได้ <laughs> ออกดีกว่าไม่ออก
อ๋อนี่ออกก่อนแต่ว่า
บังแสง
อันนี้เอาต้นไม้ตั้งให้ให้ให้บัง
ให้บังบังท่านหน่อย
อืม
แค่นั้นใช่ไหมเฉพาะตรงนี้ใช่ไหม
ขาบ ขาบยาง หลังคาถ้าใส่กระเบื้องเข้ามาหน่อยก็ดีตรงหน้าประตูเนี่ยให้สว่างเข้ามาในอาคารคุณ
ครับ
กระเบื้องแผ่นใสใส่เข้าไปหน่อยนึง
โอเคครับ
เพื่อความส่งจะได้เข้าแดดไม่ให้เข้า
ค่ะ
ตัวนี้ดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
รองเท้าจะให้เป็นระเบียบหน่อยนะ
ครับ
หน้าประตูเราโชคลาภ
โอเค